คุณผู้ชมเติมรักเติมใจเติมหวานนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ แล้วก็ไมค์ภัทรเดชนะคะ คือล่าสุดอ่ะสาวปุ๊กลุกเขาโพสต์อวยพรวันเกิดหนุ่มไมค์แล้วก็ขอบคุณที่ผู้ชายคนนี้เป็นทุกอย่าง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันโรแมนติกมากคุณผู้ชมเขารู้จักกันมาเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ค่ะว่าเพราะอะไรทำให้ปุ๊กลุกเนี่ยมั่นใจในตัวไมค์ขนาดนี้ และทั้งคู่มี plan จะเข้าพิธีวิวาห์เร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
คิดว่าน่าจะประมาณสักไม่เกินสักสองปีค่ะ จริง ๆ ก็อยากแต่งแล้วแต่ว่าเขายังไม่มาขอช่วยเร่งเขาหน่อยค่ะ คือเรารู้จักกันมาแบบแปดปีเก้าปีแล้วเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนแล้ว ระหว่างที่เรารู้จักกันใน part เพื่อน เราก็ไม่ได้มีอะไรเคลือบฉาบไม่มีอะไรที่มันมันมันมาบังความความเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยได้เห็นเนื้อแท้ของเขาในมุมนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายใจมากที่เราได้อยู่ใกล้ๆเขาหรือว่าได้อยู่ในใกล้ๆครอบครัวเขาแล้วก็ไม่ว่าชีวิตเราอ่ะจะเจอเรื่องที่แย่ที่สุดหรือวันที่เราประสบความสำเร็จอ่ะเราก็จะมีคนคนนี้ที่เขาจะอยู่เคียงข้างเราใช่ค่ะ
อยู่กับข่าวบันเทิงมานานคู่นี้เขาน่ารักมากจริงๆคุณผู้ชมพูดถึงปุ๊กลุกเนาะความรักก็หวานเรื่องงานก็ปังจ้ะโดยเฉพาะละครเรื่องนี้รักสลับลายคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เป็นการรวมคนในวงการแฟชั่นนิสต้าคือหมดเกือบจะหมดวงการแล้วอะค่ะคือคืนนี้เราจะได้ชมตอนใหม่กันแล้วเนาะซึ่งเป็นศึกสำคัญของสองบริษัทค่ะระหว่างบริษัทของพี่ลูกเกดเมทินีนิราแฟชั่นเฮาส์และดรีมเมอร์บริษัทของพระเอกนะคะกับการแข่งดีไซน์ชุดจากผ้าไทยงานนี้ที่คุณผู้ชมเห็นแขกรับเชิญมาเป็นกรรมการตัดสินนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ซินดี้สิรินยานางแบบระดับ top model ของแฟชั่นเมืองไทยหรือจะเป็นป้าตือเจ้าแม่ organize แฟชั่นโชว์ระดับแถวหน้าของไทยพี่อาร์ตอารยาสไตลิสต์ตัวแม่ที่คร่ำหวอดในวงการแฟชั่นมานาน สามสิบ ปีและรัศมีแขค่ะโอ้โหสไตล์การแต่งตัวเป็นไงคะโดดเด่นและเขาได้เดินแบบใน fashion week ของไทยทุกปีโดยทั้งหมดค่ะได้รับการติดต่อและทาบทามจากพี่ลูกเกดเมทินีนะคะเพราะพี่ลูกเกดเป็นที่ปรึกษาด้านแฟชั่นโชว์ของละครเรื่องนี้ก็เลยชวนให้มาสร้างสีสันในละครรักสลับลายค่ะ
พี่เกดหลอกมาค่ะ
ไม่หลอกมาบอกว่าให้มาเล่นเป็นตัวเอง
แล้วเป็นไหมล่ะก็ไม่เป็น
เป็นก็บอกว่าให้เป็น
ไม่เป็น โอเคอะดูเป็นคนดีบ้างก็ดีนะ โอเค
ขอบคุณนะคะเจเจ
ยินดีค่ะน้องสาว
ไป
เราชอบอะไรอยู่แล้วการที่แบบเออเคยมาช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยแว่นเอามาเองนาฬิกาสูท เสื้อรองเท้ากางเกงเอามาเองค่ะแต่ท้ายสุดแล้วมันละครช่องวันยังไงเราก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่า ยังไงเราก็เป็นแบบว่า หนึ่งในลูกรักของช่องวันอยู่แล้วนะ
หนึ่งในลูกรักของช่องวันอยู่แล้วปังมากค่ะพี่แข คือคุณผู้ชมเรื่องเนี้ยเสื้อผ้าเขาสวยจนนักแสดงนะเขายังอยากเอฟไปใส่ในชีวิตจริงแต่เพราะฉะนั้นคืนนี้แหละคุณต้องติดตามกันต่อว่าแบบเอ๊ะสุดท้ายครีมจะโดนจับได้ไหมว่ามีการแบบว่าปลอมตัวมาอ่ะคืนนี้ตอนใหม่ของรักสลับลายสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดและดูออนไลน์แอปพลิเคชันวันดีนะคะส่วนข่าวบันเทิงอื่นๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลของวันบันเทิงแล้วก็พรุ่งนี้แปดโมงเช้ากับวันบันเทิงหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะวันนี้หมดเวลาของเดียแล้วนะคะลาพี่ๆและคุณผู้ชมไปด้วยวงการแฟชั่นนิสต้าสวัสดีค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ผ้าจกวิเศษเมืองน่านเป็นวัสดุหลักเราน่าจะเอาชนะมิลานแฟชั่นเฮาส์ยากมากๆ